สมชาย สมชาย มาช่วยพ่อยกของหน่อย เดี๋ยวก่อนพ่อ ตอนนี้ยังไม่ว่าง รอแป๊บนะ เสียงเรียกจากพ่อที่เรียกสมชาย ดังไปทั่วบ้านเพื่อให้ลูกชายของตนเองมาช่วยงาน แต่สมชายนี้กลับปฏิเสธ ตัวพ่อเองก็ทำงานต่อไปเรื่อยๆ สมชายเป็นเด็กขี้เกียจคนหนึ่ง ไม่ชอบช่วยเหลือใคร ไม่ชอบทำงานบ้าน ถ้าจะช่วยก็ต้องมีข้อแลกเปลี่ยนตลอดเวลา อยู่มาวันหนึ่ง สมชายได้ออกไปทำงาน เขาได้เจอเพื่อนร่วมงานเป็นประจำ เพื่อนๆของเขาขอให้เขาช่วยงาน แต่เขากลับบ่ายเบี่ยงไม่ช่วย สมชาย สมชาย ช่วยยกเอกสารหน่อย เดี๋ยวนะ แป๊บนึง พอดีพิมพ์งานอยู่ ยังไม่เสร็จ เพื่อนของเขาก็รอเขา จนกว่าเขาจะทำพิมพ์งานจนเสร็จ แต่ก็รอจนแล้วจนเล่า สมชายก็ไม่ออกมา เพื่อนของเขาจึงเข้าไปดูจึงรู้ว่า สมชายได้ออกไปแล้ว ทำให้เพื่อนเขาหงุดหงิดเป็นอย่างมาก เพราะเอกสารตัวเองก็ไม่เสร็จ จะให้เพื่อนยกเพื่อนก็กลับไม่ช่วย แล้วเขาก็เดินไปตามหาสมชายจนเจอ เฮ้ย สมชาย เมื่อกี้บอกให้ช่วย ไม่ยอมช่วยวะ ก็ไม่ว่างไง ไม่ว่างได้ไงล่ะ ฉันรอแกนานแล้วนะ จนฉันเข้าไปดูแก แกก็หายไป แล้วจะขี้เกียจอะไรขนาดนี้ ไม่ช่วยงานอะไรเลยเหรอ พอเพื่อนเขาพูดจบ ก็เดินไปทันที สมชายเองก็ไม่ได้สนใจอะไร จนวันหนึ่ง สมชายมีงานกองเยอะ จนตัวเองทำไม่ทัน เขาจึงเรียกให้เพื่อนๆของเขาช่วย ช่วยงานฉันหน่อยสิ เยอะทำไม่ทันแล้วเนี่ย ของฉันก็เยอะเหมือนกัน ทำไม่ทันเหมือนกันแหละ สมชายได้ยินดังนั้น ก็เดินไปที่โต๊ะของเพื่อน เพื่อดูว่างานของเพื่อนเยอะจริงไหม แล้วเขาก็เรียกเพื่อนอีกคนนึงมาช่วย เพื่อนทุกคนก็ตอบปฏิเสธเขาทุกคนเลย จนเขาพูดขึ้นว่า ไม่มีใครช่วยฉันทำงานเลยเหรอ นิดนึงก็ได้นะ เพื่อนๆได้ยินดังนั้นก็เงียบกันไปหมดไม่ได้ตอบอะไร เขาทำงานคนเดียวจนเสร็จไม่มีใครคอยช่วย เขาจึงเดินไปหาเพื่อนถามว่า พวกแกมันไม่มีน้ำใจหรือไงวะ เพื่อนก็เลยตอบกลับไปว่า ที่ฉันให้แกช่วย ที่แกยังไม่ช่วยฉันเลย ที่อย่างนี้แกจะให้ฉันช่วย คิดเหรอ ว่าพวกฉันจะช่วยแกได้ แกเป็นคนขี้เกียจทำงาน สมชายได้ยินดังนั้น ก็ไม่ได้คิดอะไร ก็เดินกลับไปหัวฟัดหัวเหวี่ยง และถอนหายใจเฮือกใหญ่ พอกลับถึงบ้าน พูดคุยกับพ่อ ก็พ่อก็ไม่พูดด้วยไม่คุยด้วย จนเขาเริ่มสงสัยและถามขึ้นว่า ทำไมพ่อไม่คุยกับผม พ่อจึงมองหน้าแล้วถามสมชาย ฉันถามแกจริงๆเถอะ แกเคยคิดจะช่วยคนอื่นเขาบ้างไหม ทั้งเพื่อนคนอื่นๆรวมถึงพ่อด้วย ฉันไม่เคยสอนให้แกเป็นคนไร้น้ำใจ หรือเป็นคนขี้เกียจหรอกนะ สมชายได้ยินดังนั้นก็ถามพ่อกลับ ผมไม่มีน้ำใจตรงไหน ก็ตรงที่แกเป็นอยู่ทุกวันนี้ไง ไม่รู้ตัวเองเลยเหรอ กลับไปคิดนะว่าสิ่งที่ตัวเองพูดอยู่ หรือทำอยู่ตอนนี้ มันเป็นยังไง แล้วสิ่งที่ฉันพูดมาถูกหรือเปล่า สมชายได้ยินดังนั้นก็คิดอยู่นาน ไปทำงานเพื่อนก็หายหมด จนสมชายเองก็สำนึกในสิ่งที่ตัวเองทำลงไป แล้วกลับมาขอโทษเพื่อนๆ รวมถึงพ่อตัวเอง แล้วขอ กลับตัวกลับใจเป็นคนดี ช่วยเหลือสังคมช่วยเหลือคนอื่น เพื่อนฝูงและครอบครัวตามเดิม ระยะเวลาผ่านไป สมชายก็เป็นที่รักของทุกคน เพราะความดีของเขาบวกกับน้ำใจที่มีต่อทุกคน รวมถึงลดความขี้เกียจลง